สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเอกในช่อง Djung TV นะครับ คุณผู้ชมครับ ตั้งแต่ผมเคยรีวิว microphone ไร้สายมานะครับ ในการทำช่อง YouTube เนี่ย ผมยังไม่เคยเห็นมียี่ห้อไหนนะครับ ที่เขาจะออกฟังก์ชันหรือว่าฟีเจอร์ออกมาเหมือนไมค์ตัวนี้ ไมค์ตัวนี้เนี่ยราคาไม่ได้แพงด้วย แล้วก็จัดมาให้เต็มที่เลยนะครับ โดยปกติเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนตั้งแต่รีวิวมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีไมค์เนี่ยที่ทำออกมาสำหรับพิธีกรคนเดียว คือเราถ่ายคนเดียวอยู่กับบ้านอย่างนี้นะครับ ก็คือไมค์ตัวเดียว หรือไม่ก็จะเป็นไมค์ที่มีพิธีกรสองคนนะครับ อันนี้คือมากที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยทำมา แต่ว่าไมค์ที่ผมจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักวันนี้เนี่ยคือไมค์ยี่ห้อของ Comica นะครับเขามีรุ่นที่ชื่อว่า Vimo Q นะครับส่งมาให้ผมได้ทดลองใช้นะครับ คุณผู้ชมท่านไหนนะครับ หรือว่าใครเนี่ยที่คิดกำลังจะทำช่อง YouTube ที่มีพิธีกร หรือว่าเราจะเชิญคนมาสัมภาษณ์หลายๆ คนมากกว่า สอง คนขึ้นไป คุณผู้ชมไมค์ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลย เสียงที่คุณผู้ชมได้ยินนะครับ ตลอดทั้งคลิปวิดีโอไมค์ตัวนี้ที่ใช้เท่าที่ได้ฟังเสียงไมค์ของตัวนี้ค่อนข้างจะออกมาเสียงนุ่มนวลแล้วก็ทุ้มนะครับ คือจะออกไปทางทุ้มมากกว่านะครับ ไมค์ทั้งหมดที่เขาให้มาในชุดนี้นะครับ คุณผู้ชมอยู่ที่ผมหนึ่งตัวแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นไมค์สำหรับพิธีกรคนที่สองสำหรับพิธีกรคนที่สามไม่พอนะครับ จัดไปอีกเลยนะครับสำหรับคนที่สี่เอาไปเลยทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนี่นะครับ เราได้ไมค์ทั้งหมดสี่ตัวสำหรับใครที่ถ่ายคลิปวิดีโอ YouTube มีแขกรับเชิญมาในรายการเยอะๆนะครับสี่ตัวเนี่ยคือมากที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา ไม่รู้นะครับ ไม่เคยเห็นค่ายไหนนะครับที่ให้ไมค์มาขนาดนี้ แล้วรุ่นนี้ของ Comica ที่เขาออกมาเนี่ยผมว่าเขาทำมาตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่ถ่ายทำในสตูดิโอที่มีแขกรับเชิญหรือว่าพิธีกรมากกว่าสองคนขึ้นไป ในอดีตนะครับเวลาเราจะถ่ายคลิปคลิปหนึ่งนะครับเขาจะต้องมี receiver สี่ตัว ตัวไมค์สี่ตัวนะครับก็ติดเอาไว้ตามองค์ตามเอวอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็แขกรับเชิญ มันจะต้องมีตัว audio mixer audio recorder เพื่อจะเอาเสียงของทุกคนนะครับทั้งหมดเนี่ยแยกออกมาเป็นไฟล์ๆแล้วเอามารวมกันเวลาถ่ายคลิปคลิปหนึ่งเวลาเรามีอุปกรณ์เยอะๆอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องเสียงโดยเฉพาะพิธีกรสี่คนเนี่ยนะฮะบางทีลืมสายไฟไมค์ติดปกเสื้อหรืออะไรเงี้ยคือตัวเนี้ยมันอยู่ในเคสตัวเดียวเลยทั้งหมดนะครับแล้วก็ไมค์แล้วก็มีตัว receiver แล้วก็ใช้งานได้ถึง สิบหก ชั่วโมง เรียกว่าถ่ายครั้งเดียวนะครับคุณผู้ชมเสียงทั้งหมดของคน สี่ คนจะรวมกันอยู่ในไฟล์ไฟล์เดียวเลย ซึ่งง่ายต่อการทำงานมากขึ้นนะครับเราไม่ต้องมีอุปกรณ์ต่างๆ มากมาย ไม่ต้องขนอะไรเยอะแยะ ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดจริงๆ คุณผู้ชมท่านไหนเนี่ยที่สนใจนะครับโดยเฉพาะที่ทางเมืองไทยนะครับหาซื้อได้ที่ Lazada แล้วก็ Shopee ที่ต้องประกาศก่อนและรีบประกาศเลยเพราะว่านอกจากเขาให้ไมค์มาสี่ตัวแล้วนะครับแล้วก็เคสแบบนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่งนะครับของแบรนด์อื่นๆ ปกติแล้วเนี่ยราคา หนึ่งหมื่ มื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นแบรนด์อื่นเราอาจจะได้ไมค์แค่ตัวเดียวแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าราคานี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะมีไปถึงเมื่อไหร่นะครับรายละเอียดลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปวิดีโอคุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปแล้วมันจะส่งตรงไปที่ Shopee หรือว่า Lazada ได้เลยเขากำลังอยู่ในช่วงโปรโมชั่นแล้วก็ลดราคาอยู่ในชุดนี้นะครับที่เขาให้เรามานะครับก็จะมีเคสนะครับเคสนี้ไม่ใช่เคสธรรมดานะครับเป็นแบตเตอรี่ชาร์จด้วยนะครับแล้วข้างในนะครับคุณผู้ชมก็จะมาพร้อมด้วย receiver หนึ่งตัวแล้วก็ไมค์ทั้งหมดสี่ตัวนะครับตอนนี้ผมใช้ถ่ายวิดีโออยู่เป็นแม่เหล็กดูดเหมือนกันมันจะ snap เข้าไปเลยนะครับก็น่าจะเหมือนกับแบรนด์อื่นๆที่ผมได้ทดลองไม่หล่นคุณผู้ชม ทุกอย่างเรียงเอาไว้อย่างนี้นะครับปลั๊กไฟสายไฟต่างๆเนี่ยเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับสายไฟที่เขาให้เนี่ยก็จะมีสำหรับเสียบกับโทรศัพท์นะครับใครที่ไม่ได้ใช้กล้องใหญ่นะครับก็สามารถเอาไปเสียบกับโทรศัพท์ได้นะครับสายชาร์จมาให้นะครับเป็น ยู เอส บี ซี สำหรับชาร์จตัวเคสนี้แล้วก็จะมี Dead Cat ให้นะครับคือตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่กันลมเวลาเราออกไปข้างนอกแล้วก็ตัว Dead Cat นะครับให้มาครบสี่อันนะครับไม่ได้ให้มาอันเดียวนะครับแต่ว่าสามอันเนี้ย สามอันเนี้ยผมยังไม่ได้แกะนะครับแกะออกมาแล้วมันก็จะฟูเราก็เอามาเสียบได้เลยกดเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นหัวเหมือนอะไรเนี่ยเหมือนโปรโมเตอร์มวยคนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ที่ง่ายอย่างหนึ่งนะครับแกะออกมาจากกล่องเปิดออกมาเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องทำอะไรเลยทุกอย่างเนี่ยเขา sync กันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับหยิบออกมานะครับใช้งานได้เลยคุณผู้ชมไม่ต้องทำอะไรเลยเรียกว่าสะดวกมากนะครับถ้าเรามีเพื่อนก็แจกกันไปคนละอันเลยนะครับเราไม่ต้องต่ออะไรส่วนตัว receiver เนี่ยมันก็จะมีค่าสถานะบอกนะครับเรากด power ดูเนี่ยมันก็จะมีปุ่มที่หน้าจอนะครับบอกว่าไมค์แต่ละตัวเนี่ยเปิดหรือยังข้อดีอีกอย่างหนึ่งสมมุติมีตากล้องอยู่เราให้ตากล้องเราใส่หูฟังนะครับแล้วก็มอนิเตอร์เสียงได้ตลอดเวลาในขณะที่ถ่ายทำว่าเสียงของแต่ละคนมันขาดไปหรือเปล่าคืออย่างหนึ่งนะครับถ้าสมมติงานที่แบบต้องการดูแบบ professional หน่อยคุณผู้ชมถ้าเราไม่ต้องการเอามาติดที่ปกเสื้อแบบที่ผมทำอย่างเงี้ยนะครับเราสามารถซื้อตัว lavalier mic นะครับตรงนี้นะครับเขาจะมีที่ให้เสียบเราก็เอาไมค์เนี่ยนะครับเหน็บเอาไว้ที่ตรงกางเกงหรือว่าตรงเอวนะครับเราก็ใช้เป็น lavalier mic มาติดที่ปกเสื้อก็ได้อันนั้นก็จะดูแบบ professional มากขึ้นนะครับเราสามารถปรับบวกลบได้นะครับที่ตัวไมค์ของเราหรือว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องการปิดเสียงนะครับใครสักคนเนี่ยเราก็สามารถกดได้นะครับกดที่ตัวไมค์ได้เลยแล้วก็ฟีเจอร์อย่างหนึ่งนะครับที่มากับไมค์รุ่นนี้เขาเรียกว่า Cloud Mix Denoise นะครับก็คือระบบตัดเสียงเหมือนกันทุกครั้งที่ผมทดสอบไมค์นะครับผมก็จะไปทดสอบบนรถฟู้ดทรัคนะครับเพราะมันจะมีเสียง background อยู่ข้างหลังนะครับ เสียงพัดลมเสียงอะไรเงี้ยถือว่าใช้ได้เลยเท่าที่ผมมอนิเตอร์ฟังในหน้าคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยผมว่าเสียงออกมาใช้ได้ทีเดียวเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่ผมได้ทดสอบของ Comica ก็คือรุ่นนี้ของเขาเลยนะครับเขาออกไมค์มาหลายรุ่นมากแล้วก็เรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน microphone อยู่แล้วนะครับเพราะงั้นตัวนี้เนี่ยเป็นทางเลือกอย่างหนึ่งเลยคุณผู้ชมที่ถ่ายคลิปคนเดียวเนี่ยก็ไม่ต้อง worry เลยคือใช้ไมค์ตัวเดียวได้เลยแต่ว่าในอนาคตต่อไปที่เราจะต้องมีคนมาสัมภาษณ์ในรายการหรือว่าถ่ายข้างนอกสถานที่เนี่ยผมว่าตัวนี้น่าจะรองรับในอนาคตงานของเราได้สรุปเลยนะครับคุณผู้ชมผมว่าคนที่ต้องการงานประเภทแบบเรียกว่าถ้าฝรั่งเขาก็จะเรียก run and gun นะครับคือถ่ายรวดเร็วหรือว่างานที่เราเร่งรีบอย่างเงี้ยนะครับเราไม่ต้องพกอุปกรณ์หรือว่าสายไฟอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายด้วยราคานะครับแล้วก็คุณภาพเสียงแล้วก็บวกกับไมค์ที่เขาให้มาทั้งหมดทั้งสี่ตัวเลยนะครับผมว่าเป็นอะไรที่แบบคือจ่ายเงินออกไปแล้วรู้สึกคุ้มค่ามากๆนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัท Comica อีกครั้งนะครับที่สนับสนุนคลิปวิดีโอในวันนี้แล้วก็ส่งผลิตภัณฑ์มาให้เราได้ทดลองใช้ในช่องของเรายังไงพบกันคราวหน้าในช่อง Djung TV วันนี้ผมเอกขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ